บ้านขยองสมชื่อครับดูครับโอ้ <laughs> แน่นอนเดี๋ยววะ ท่านผู้ชม ดูครับเอา เฮ้ย อุ้ยนินครับอ้วนตึ๊บเลยยืดเลยยืด โอ้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel นะครับวันนี้อุ๊ชิตับมา ถ่ายนะครับเขาหว่านแหนะครับบ้านขยองนะครับบ้านขยองทองคำนะครับตำบลตรงนี้ตำบลเชื้อเพลิงเนาะ ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เราอยู่กับน้องหมีวิเคราะห์อีกเจ้าเดิมนะครับนี่ครับเจ้าเดิมครับ
ไปทุกบ่อไปทุกบ่อ
ไปทุกบ่อครับตอนนี้ช่วงนี้ว่างงานก็
ว่างงานครับ
เดินสายหว่านแหนะครับผัวหว่านแหครับ เมียขายน้ำนะครับ <laughs> ใครหว่านแหเหนื่อยๆก็ขึ้นมาช่วยอุดหนุนกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับผมฝากด้วยครับ
นะครับผม แล้วก็ประชาสัมพันธ์เนาะวันที่ 15บ้านตะโกยนะครับ
15บ้านตะกุย บ้านตะกุยพัฒนา
บ้านตะโกยพัฒนาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ตำบลไผ่
เป็น บ่อหมู่บ้านนะครับเปิดเองนะครับไม่มีผู้รับเหมาครับไม่ผ่านผู้รับเหมาราคาถูกๆนะครับ100-200ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวให้มาชมบรรยากาศ ด้านหน้าบ่อกันเด้อพี่น้อง นี่ครับเสี่ยหมีวันนี้มาทั้งคุณพ่อคุณเมียนะครับ <laughs> และก็คุณลูก เดี๋ยวพามาชมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับบ่อเนื้อที่น่าจะประมาณ ได้อยู่ประมาณ7 ไร่นะครับ นี่ครับ ทางนู้นก็ทางคณะกรรมการนะครับเปิดเครื่องเสียงนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะครับผม ให้เซียนแหนะครับมา หว่านกันนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำใสวิ่งเลยครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็ราคา แพ200นะครับแล้วก็ยืนฝั่งนะครับ101นะครับผมหลักๆก็ปลาธรรมชาตินะครับ ก็บอกว่าปลาธรรมชาติอุ้ยดูครับปลากระตุงแหวกว่ายไปแล้วครับปลาปากแหลมนะครับผม นั่นปลาปากแหลมครับไปแล้วครับ นี่พี่น้อง ปลา นี่ครับเขาบอกว่าน้ำลึกมากครับ5 เมตรนู่นแหละครับ นี่ครับ บอกว่าลึก5 เมตรนะครับ โอ้โหมาดูสิว่าน้ำลึกๆนี่เนี่ยครับเซียนแหจะ เอาปลาขึ้นได้ไหมนะครับผม ครับ เดี๋ยวจะถึงเวลาปล่อยนกปล่อยกา ถึงเวลาปล่อยนกปล่อยกาเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะ เปิด ความมันให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับผมก่อนอื่นเราไปหาชมบรรยากาศ นะครับ นะครับ ดูทางนู้นครับมีนางรำด้วย <laughs> นะครับเซียนแหก็กำลังเริ่มมาครับท่านผู้ชม มีหอยด้วยครับหอยเบ้อเร่อเลย นี่เด้อท่านผู้ชมใครว่างๆอยู่ละแวกแถวนี้ก็ รีบๆมากันเด้อครับเพราะว่า9 โมงครับเขาจะปล่อย ให้หว่านนะครับผมก็เป็นเวลา standard นะครับ9 โมงครับทุกบ่อนะครับผมนะครับ เฮ้ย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  บาดนี่ครับบรรยากาศนะครับรอบๆบ่อ นะครับผม คนก็เริ่มทยอยมานะครับตอนนี้นะครับ
สดังบางเอ้ยกะที่เมียนเรื่องตามบน
มาดูบรรยากาศนะครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งทิศตะวันออกของบ่อนะครับนี่ครับ เราก็มาเจอนะครับเซียนบ้านประจิกนะครับช่
แล้วครับท่านโอ้
างเก่าครับท่านผู้ชม
ไหนเจอตรงนั้นโล
<laughs> เมื่อวานบอกว่าปลาวิ่งเต็มแหสู้ไม่ได้ครับน้ำมันลึกนะครับผมโอ้ยนู่นอีกคนหนึ่งก็นู่นน่ะเคลียร์อะไรเทลียอย่าเทลียภาษาเขมรเนี่ยเทลีย
ทับซีแล้วเอาไม่อยู่
<laughs> โอ้ย วันนี้มาแก้ตัวใหม่อยู่บ่อบ้านขยองทองคำนะครับนี่ครับผม ตำบล เชื้อเพลิงนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับใครอยู่ละแวกแถวนี้ก็มาหว่านได้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่ง100เดียวเท่านั้นครับแล้วก็กลาง200นะครับผม
พื้นที่ยังว่างเยอะ
พื้นที่นะครับตอนนี้นี่ครับดูครับบรรยากาศ รีบมาจับจองเด้อครับ <laughs> เขาบอกว่าปลาที่นี่นะครับตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะครับผมรอชมรอลุ้นกันเด้อครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะปล่อยนกปล่อยกากันแล้วครับท่านผู้ชมครับ ใครที่อยู่แพก็เริ่มจับจองที่นั่งกันแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> เอาความมันกำลังจะเริ่มครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ ฝั่งนี้ก็โหด้านฝั่ง วันนี้รวมๆน่าจะ ได้ประมาณ 2-3 หมื่นแน่นอนครับได้เงินเข้าหมู่บ้านนะครับ <laughs> ส่วนเซียนแหจะได้ปลากลับบ้านกันไหมต้องมารอลุ้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศนะครับวันนี้นะครับ ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับผมไม่เต็มพื้นที่นะครับเพราะว่าวันนี้มีการเปิด หว่านแหหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลสมุทรนะครับ ตำบลสมุทรหรือโอสมอตนะครับเขาก็เปิดหว่านนะครับซึ่งทำให้เซียนแหเนี่ยกระจัดกระจายไปหลายที่หลายทางนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ទីជផិនបោះលុយបើជីតគ្នាមកនឹងចាប់ស្នាញ់យកមកនោះជួរចាំមើលជ្រុងនោះ
เอาเสียงโหหิวมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอา มาลุ้นกันครับความมันของวันนี้ครับผม
เลยร้อนด้วย
กำลังจะปล่อยนกกันแล้วครับผม เสียงปืนกำลังจะดังขึ้น <laughs> นี่ครับ เอาบรรยากาศ <laughs> เอา นี่ครับ เสียงปืนกำลังจะดังขึ้นแล้วท่านผู้ชมนี่ครับโอ้ เอา
ติดบังที่ใน
ไปแล้ววานเลยวานแล้วไม่ดับนาทีแล้วไปแล้ว มัน9 โมงกว่าจะ10 โมงแล้ว เอายืดเลยยืด โอ้ <laughs> ทางคณะกรรมการจะคอย10 นาทีโอ้ยมันจะ10 โมงแล้วปกติเขาหว่าน9 โมงเขาก็หว่านแล้วพี่น้องนะครับ นี่ยืดเวลาทางเซียนแหก็ยืดเวลามาให้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็อดใจรอไม่ไหวหว่านไปแล้วครับ
ไม่ยอมนับเวลาถอยหลังเนาะ
<laughs> อ่ะ นี่ครับรอลุ้นกันครับ มีปลากระโดดไหมครับ อันนี้ก็ คนค่อนข้างจะ บาง นะครับถ้าเทียบกับ ขนาดโบนะครับตอนนี้ครับ เพราะว่าไป หว่านหลายที่หลายทางนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันเรื่อยๆครับผมแม่พี่น้อง มีใครได้ปลายักษ์ปลาใหญ่ไหมอยู่ตรงไหนเอ่ยส่งเสียงมาด้วยเด้อ ครับ <laughs> นี่ครับ ได้แล้วพี่น้องนู่นปลาอะไรเนี่ย ปลา ได้ปลาหมอปลากันตรับบ่
ปลาแซลมอน
<laughs> ได้ปลากันตรับแล้วพี่น้องเอา ปลาช้างเหยียบนะครับ เอานายึดเลยวึบ
បាទ បងហើយ
แบงโต๊ะ
เฮ้
ទៅបាន គ្រប់គ្នាបាទដល់នេះ
ย
นำทุสั้นเพาะสั้น
អាទូចបីយួរណាបាទលេវិញវាបាទធំលើ
เสร็จ
นะครับบรรยากาศนะครับผม เซียนแหก็กำลัง ทำการหว่านแหนะครับหาปลาครับตอนนี้ครับ น้ำก็ลึกครับ <laughs> น้ำมีเป็น4 เมตรนะครับผม4 เมตรกว่านะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครโหหิ้วได้ปลายักษ์ปลาใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ นี่ครับ เอาสาวแล้วครับนี่ อย่าบอกนะว่ามาติดแหนี่นี่ <laughs> นี่ครับเอานี่ดูครับ
นั่งสาวครับ
นั่งหว่านแหนั่งสาวแหสบายใจเฉิบเลยครับ แล้วก็มีนี่ครับ40 ดีกรี
นี่มี40 ดีกรีด้วย
<laughs> เอ้ยคือดีแต่อย่าบอกนะติดปลาตัวใหญ่
เขาเรียกว่า
เอาลุ้นกัน
หว่านแหแบบชิวๆ
โอ้ หว่านแหแบบชิวๆเด้อท่านผู้ชมนี่ <laughs> มาดูครับ โอ้
ถ้าได้คือได้ครับ แต่น่าจะได้สันรำฮะ
เอา ลุ้นกันครับได้ไม่ได้ครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บาดยังครับยังครับ อันนี้ซ้อมครับแค่ซ้อม
โอ้ ได้อยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ นี่ <laughs> ปลาหมอช้างเหยียบปลากระตรับนี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
<laughs> งูได้ขยองจริงด้วยเห็นไหมนั่นน่ะ
นี่เห็นไหมโบอะไรโบบ้านขยอง
บอกขยองหวานได้ขยองนะครับ
ฉากแรกครับฉากแรกก่อน
<laughs> ลานยังไม่เหนื่อยครับกำลังวิ่งอยู่ครับตอนนี้ครับ นู่นครับทางนู้นจะซูมถึงหรือเปล่าครับท่านผู้ชม นู่นนะครับ นู่นนะครับ นู่นเด้อพี่น้องนู่นตรงนั้นนะครับ ตรงที่มีคนถือถุงปุ๋ยนะครับ ปลานิลนะครับ ตัวเบลเลอร์เลย โอ้ นะครับ มันกำลังก้มเก็บปลาอยู่ครับไม่รู้จะซูมถึงหรือเปล่าครับ นู่นครับนู่นครับ โอ้
เราไปดูสนางครับ
นี่ครับซูมระดับ10นะครับนี่ครับเห็นแค่นี้แหละครับ นะครับปลานิลตัวเบลอเลยมองจากนี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ น่าจะ 2-3 โลนี่นะครับ
บ้านมาตอนนี้
สู้กันต่อครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ปลากันครับ <laughs> รอลุ้นกันครับนู่นครับมีเจ้าเดียวทางนู้นนะครับ ที่ งัดปลาขึ้นนะครับปลานิลนะครับ อันนี้ก็ลุ้นกันยาวๆเด้อนี่ครับ วันแหมันก็เหมือนการซื้อหวยนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างถูกบ้างไม่ถูกบ้างนี่ครับ <laughs> รอชมกันยาวๆเด้อครับ อุ้ยดูครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ สองตัวนี่ครับ เดี๋ยวจะจับมาให้ดูเด้อพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเอาครุตักมาให้ดูเด้อนะครับใหญ่จริงๆครับดูครับ สองตัวเกือบโล <laughs> จะนึบ นี่ครับ สมชื่อครับบ้านขยองสมชื่อครับดูครับ <laughs> จะนับ <laughs> ดูครับ ใหญ่มากครับ มันหอยเชอรี่นะครับโอ้ใหญ่จริงครับ ดูครับมือผมเล็กไปเลยครับ กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ครับ นี่ครับหว่านแหก็เหมือนซื้อหวยเด้อท่านผู้ชม <laughs> งวดนี้ออก00แน่นอนครับ <laughs> นายช่างเกาอยู่นายช่างเกา งวดนี้ออก00บ่ <laughs> โอ้นะครับเอาลุ้นกันยาวๆครับผม ได้แล้วครับได้แล้วครับนั่นครับเป็ดครับเรียกว่าเป็ดครับเป็ดขี่ยางครับได้แล้วครับนู่นครับ เอา เป็ดขี่ยางครับได้ปลานิลครับโอ้ไซส์ใหญ่เลยครับนั่นนะครับ เอาใส่ไปแล้วเป็ดขี่ยางนะครับผม เอามาลงไปแล้วครับเป็ดขี่ยางครับท่านผู้ชมนู่นครับ เป็ดขี่ยางครับกำลังลงครับสู้ปลาครับตอนนี้ครับ นั่นแพใกล้ๆกันเลยครับตอนนี้ครับ เอา งมไปแล้วครับงมไปแล้วครับ เมื่อกี้สาวมามันกระตุกแหครับตึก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 นะครับงมไปสู้แล้วครับ อยู่ไม่อยู่ โอ้ยังไม่อยู่ทางนู้นก็ยังงมอยู่ครับนู่นครับแพข้างๆนะครับ มองซ้ายมองขวาแล้วครับตอนนี้ครับ สู้ปลาครับตอนนี้ครับ เอาลุ้นกันครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูอีกฝั่งทางทิศตะวันตกครับ เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศเอาเด้อครับวันนี้ ปลาก็น้ำลึกด้วยครับแล้วก็เซียนแหก็ ยังไม่ค่อยได้ตัวนะครับผมนะครับ ก็ รอลุ้นกันนะครับเผื่อมีช็อตเด็ดปลายักษ์ปลาใหญ่นะครับ <laughs> นี่ครับ ฝั่งขวามือก็เป็นถนนนะครับเส้นเชื้อเพลิง ทุ่งมนนะครับผม เชื้อเพลิงทุ่งมนนะครับ เอาปลาไม่ได้ก็มาฟังกันตรีมาเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับกำลังมวนมวนกำลังโจ๊ะโจ๊ะ <laughs> นี่ครับมาเจอแม่ค้าคนสวยอีกแล้วนะครับผมนี่ครับแม่ค้าบ้านโคกดง
เบ๊ตากล้องทำไมไม่ลงไปหว่านแห
โอ้ตากล้องไม่มีเวลาหว่านแหเลย <laughs> กาแฟแก้วหนึ่งเด้อครับผม นี่ครับ เดี๋ยวก่อนรอกาแฟเราไปดูว่าฝั่งนี้ใครจะได้ปลายักษ์ปลาใหญ่ไหมนะครับ <laughs> นี่ครับวันนี้กองเชียร์บ่ <laughs> มือโจ้อันเนี้ยโฮบนุ่มโจ้จำเชียร์โจ้ <laughs> ดูครับบางคนก็หว่านไปด้วยกลึบไปด้วยเด้อท่านผู้ชมนะครับ <laughs> โอ้ นี่ครับบรรยากาศภาพรวมๆนะครับผมหว่านแหวันนี้ครับน้ำลึกพอสมควรนะครับผม แล้วก็ปลามันก็ น้ำลึกก็หว่านยากนะครับผม รอลุ้นกันครับเผื่อใครได้ปลายักษ์ปลาใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ เอดมินเติมพลังก่อนครับท่านผู้ชมนะครับ <laughs> คอแห้งนะครับเดี๋ยว อร่อยครับหวานมันอุ้ยสองตัวแล้วพี่แปม มองมาแต่ไกลครับตัวแรกนี่น่าจะตัวที่สอง หรือตัวที่สาม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับโอ้ย โอ้หมานไว้แหเหลืองนี่ครับ <laughs> แหเหลืองได้อยู่คนเดียว <laughs> ปาด เอ้ย ปลานิลมีแต่ไซส์สวยๆครับ ปาด กี่ตัวพี่แปม สองแล้วบ่
สาม
อู้สี่
สี่แล้ว
ออด นะเดี๋ยวมาชมปลาครับนี่ครับ
เปิดดูเลยว่า
บ้านประทัดบุส่งประกวดครับเซียนแห นะครับ <laughs> เอ้ย
ตัวละโลไหมถึงไหม ได้ละโลตัวละโล
อู้สี่ตัว
สี่ตัวก็4โล
ผมเบอร์จะมาแต่
โลละ 70โอ้เนี่ย
โอ้
ตัวละโลกว่า
ห่อเลยห่อเลย <laughs> เอ้ยปลาอยู่นี่ตัว
นู่นเนาะ เนาะเศษ เนาะเมียติด้
อุ ยนู่นทางนู้นก็ได้ครับ อ๋อนู่นพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้
เออ
โอ้ไทยมืออาชีพเลยนะ <laughs> ไม่อย่าป้า
<laughs> นี่ครับเซียนนะครับนี่ครับน้องมันเซียนมากครับ ไปตรงไหนล้างบางตรงนั้นครับ <laughs>
ไรไปเนาะ เด้กนาเลยไต่พองเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
น้ำเหรอเรื่องไม่ได้
พี่แปมครับ ผู้บ่าวบ้านประทัดบุครับโสดเดอร์นะครับสาวๆใคร
ใครสนใจ
ดูคลิปนะครับหาปลาเก่งมากครับหนุ่มคนนี้ครับอันนี้ได้4ตัวแล้วโคตรคุ้มแล้วครับนะครับตัวหนึ่งก็เป็นโลแล้วมั้งเมื่อกี้เนี่ย ครับโลหน่อยๆนะครับโลก็4ตัวก็4โลกว่า5โล นะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันครับเพื่อจะได้ช็อตเด็ดให้ชมกันนะครับ
จะโด
โอ้พี่น้องพี่น้องไปกันครับไปครับ โอ้ย สาวขึ้นครับปลาช่อนครับว้าวดูครับ ว้าวสาวปลาช่อนขึ้นเลย <laughs> ว้าแน่นอนเดี๋ยววะ ปลาช่อนก็มีแต่มุดงมวันนี้สาวขึ้นเลยครับแหหมานมากครับ สายโลครับนี่ครับอ้วนตุกเลยดูครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ได้ทุนคืนแล้วนะครับ <laughs> อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ <laughs> ได้ทุนคืนแล้วครับ 100เนาะฟัง
100
ได้ทุนคืนแล้วพี่น้องตัวเบลเลอร์เลยครับอุ้ยปลาช่อนอ้วนตับ ป๊อด อ่ะเดี๋ยวลุ้นชมกันต่อพี่น้อง เอามาชมปลาครับ ขอชมปลาหน่อยครับผม ปลาดูทรงน่าจะตัวใหญ่ๆ มือตาจ้องอยู่
ខ្លាចវារត់
ท่านผู้ชม
ខ្លាចវារត់
ดูครับอุ้ยปลานิล ตัวเป็นกิโลเลยครับกิโลกว่า ใหญ่มาก
ปลาช่อนน่าจะ2 โลน่าจะ
มันครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่จริงครับปลานิลเขานะครับอ้วนๆทั้งนั้นเลย เอาพี่น้องครับโดนแล้วครับ เดี๋ยว เอา เฮ้ยอุ้ยนินครับอ้วนตึ๊บเลย เอ้ยเป็นสองตัวบ่ ตัวเดียว ปาดแหหมานครับ ปาด ดูปลาครับอ้วนมากเลยครับ คนอื่นไม่ได้แต่น้องมันเก่งครับมันได้ครับได้อยู่คนเดียวนี่เป็นถุงเลยครับ ทัดยูไตรกี้ ดูครับ พี่แปมครับ เซียนแหแห่งบ้านประทัดบุนะครับนี่ครับคลื่นลูกใหม่นะครับ หลังจากที่คลื่นลูกเก่าล้มตายหายจากไปหมดคลื่นลูกใหม่ก็เกิดขึ้นมานะครับนี่ครับ โอ้โหไปบ่อไหนนะครับ มีแต่มันทั้งนั้นนะครับนี่ครับ ทัดยู อ้วนตึ๊บเลยพี่น้อง <laughs> ปาด แหหมันด้วยนะครับแหนี่นะครับมา เนี่ยครับแหเอ็น น้องบอกว่าซื้อมานี่ วัน ครั้งเดียวนี้ได้ทุนคืนนะครับ <laughs> เก่งมากนะครับสุดยอดครับ นี่ครับ5 ตัวแล้วบอกรวม 5 ตัวเลยนี่ครับมีแต่ตัวโลกว่าครับตัวนี้ไซส์เกือบโลครับ นี่ครับเอาดูชมกันต่อพี่น้อง นี่ครับ ดูน้องม้าครับมาเฝ้าเจ้าของหว่านแหนะครับดูครับ <laughs> เปื้อนไปหมด <laughs> เอาเป็ดได้แล้วครับเป็ดครับนี่ครับ เป็ดนะครับโอ้เนี่ยปลาอะไรครับปลานิลนะครับหนูตัวเริ่มกันเห็นแต่หางครับ เอาเป็ดทำงานครับวันนี้ครับ นั่นแหละครับ ตัวใหญ่มากครับผม เอา ถือว่าเริ่มมาแล้วครับเริ่มเห็นตัวแล้วครับ เอาเป็ดทำงานแล้วครับเป็ดทำงานแล้วครับนุ่งครับ จะมองเห็นหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ย นู่นครับ 3-4ตัวเลยครับ เป็ดนะครับดูครับเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ก็เซียนแหก็เริ่มเก็บปลานะครับเก็บปลาขึ้นนะครับ <laughs> ต้องรอให้มันขึ้นนะครับ รอมันขึ้นแล้วก็เก็บทีละตัวทีละตัวนะครับ ก็ถ้าได้ตัวนี้ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับท่านผู้ชมนะครับผม โอ้ นะครับ อ่ะนี่ครับบรรยากาศ นะครับผม หว่านแหบ้านขยองวันนี้นะครับก็ พอได้เห็นปลายักษ์ปลาใหญ่ครับปลานิลนะครับตัวไซส์สวยๆนะครับก็เห็นหลายเจ้าครับที่เขาได้ตัวครับมีแต่ตัวงามๆเลยครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ด้วยเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมีโอกาสก็จะมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอีกเนาะนะครับวันนี้ก็ขอลาไปทำธุระก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ